สวัสดีครับพี่น้องชาวเดอะค็อปทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับผมเอ็นมินเม้งเช่นเคยนะครับ วันนี้แอนฟิลด์ลุกเป็นไฟอีกแล้วนะครับเดือดปุดๆกันเลยทีเดียวข่าวใหญ่ประดังเข้ามาแบบตั้งตัวไม่ติดเลยนะฮะเตรียมใจให้พร้อมนะครับแล้วมาไล่เลียงความเดือดกันนะครับ เรื่องที่1นะฮะ ข่าวช็อกสั่นสะเทือนเก้าอี้กุนซือเมื่อมีรายงานหลุดออกมาว่าบอร์ดบริหารเริ่มไม่ปลื้มและกำลังเล็งหลุยเอ็นริเก้เข้ามาเสียบแทนอาร์เนอร์สล็อต แต่ที่พีคไปกว่านั้นนะครับคือแผนสำรองเพราะมีชื่อของเจอเก้งคล็อปอาจคัมแบ็กมากู้วิกฤตชั่วคราวนะฮะโอ้โห ข่าวนี้นะฮะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลเลยนะครับส่วนเรื่องที่2นะฮะต่อเนื่องกับวิกฤตศรัทธาปัญหาไม่ได้อยู่แค่ข้างสนามนะครับแต่มันลามเข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วแหละครับเมื่อยานโมบี้นะครับตำนานสโมสรของเราออกมาแฉยับว่า บรรยากาศในแคมป์หงแดงตอนนี้อึมครึมสุดขีดเผลอๆจะหนักหนาสาหัสกว่าฟอร์มเน่าๆที่เราเห็นในสนามซะอีกนะครับ แรงใช้ได้เลยนะครับยานโมบี้ส่วนเรื่องที่3นะฮะหงแดงระส่ำหนักความกดดันพุ่งเป้าไปที่นักเตะเมื่อ ดิดี้ดิดมาฮามันนะครับชี้เป้าไปที่ฟลอเรนเวียตว่าฟอร์มไม่เข้าตาอย่างแรงอาจถึงขั้นที่จะโดนปล่อยแบบยืมตัวทันทีในเดือนมกราคมนี้เลยนะฮะโอ้โห สีสื่อไม่ยังตั้งแพงสิมาปล่อยยืมตัวมันว่าถือต้องได้พี่น้องเอ่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสัญญาณอันตรายนะครับหรือแค่ข่าวลือปั่นประสาทนะครับเราจะมาเจาะลึกไปทีละประเด็นกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยไปจวดพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับจากสื่อนะครับ อย่าง Standard นะครับแล้วก็ The Mirror นะครับเขาได้ ตีไว้ นะครับเนื้อหาคล้ายๆกันเลยนะครับหยิบยกมาพูดกันนะครับ ช็อกบอร์ดหงแดงเล็งหลุยเอ็นริเก้เสียบแทนสล็อตพร้อมแผนสำรองสุดเซอร์ไพรส์เจอเก้นคล็อปคัมแบ็กชั่วคราวอาร์เนอร์สล็อตกำลังเผชิญแรงกดดันมหาศาลหลังผลงานของลิเวอร์พูลยังคงดิ่งเหวอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้บริหารของสโมสรต้องเริ่มวางแผนมองหาตัวแทนทั้งในระยะสั้นและระยะยาว แหล่งข่าวเปิดเผยว่าหลุยเอ็นริเก้ผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์แมงได้รับการขึ้นบัญชีเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลต้องการ หากพวกเขาตัดสินใจปลดอาร์เนอ สล็อตออกจากตำแหน่ง กุนซือชาวดัตช์รายนี้กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่สั่นคลอนอย่างหนัก หลังจากคุมทีมแพ้ไปถึง 9 นัดจาก 12 เกมหลังสุด แม้ว่าฤดูกาลที่แล้วจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาคุมทีม แต่ฤดูกาลที่ 2 นี้กลับกลายเป็นงานที่ท้าทายอย่างยิ่ง และความกดดันก็ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ แม้สล็อตจะยืนยันว่ายังคงได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของชาวอเมริกัน แต่ทว่าเบื้องบนก็ได้เตรียมแผนรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดไว้แล้ว โดยหวังดึงตัวหลุยส์ เอนริเก้มาคุมทีมในระยะยาว ผู้ซึ่งสร้างผลงานอันน่าทึ่งในกรุงปารีส และเพิ่งพาทัพเปแอสเชคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ความช่วยเหลือดังกล่าวนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการคว้าทริปเปิลแชมป์ของเอนริเก้ซึ่งนับเป็นครั้งที่ 2 ที่เขาทำได้สำเร็จ หลังจากที่เคยทำได้มาแล้วในปี 2015 สมัยคุมทีมบาร์เซโลนาและเป็นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมทริปเปิลแชมป์ด้วยเช่นเดียวกัน แผนช็อกโลกทาบทามเจอร์เก้นคล็อปคุมทัพขัดตาทัพ สิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือหากมีการปลดสล็อตจริงลิเวอร์พูลอาจพิจารณาที่จะดึงตัวเจอร์เก้นคล็อปกลับมาคุมทีมในระยะสั้นจนจบฤดูกาลเนื่องจากเป็นเรื่องที่ยากที่เอนริเก้จะทิ้งงานมากลางคัน โดยปัจจุบันเจอร์เก้นคล็อปดำรงตำแหน่งเป็นประธานฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของเรดบูล สล็อตเผยว่าตนเองยังคงพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงอย่างต่อเนื่องท่ามกลางช่วงฝันร้ายของผลการแข่งขันที่เรียกได้ว่าตกต่ำที่สุดในสัปดาห์นี้ เริ่มจากการพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์คาถิ่นแอนฟิลด์แบบช็อกแฟนบอล 3-0 เมื่อวันเสาร์ และสถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเมื่อวันพุธ ด้วยความอับอายในการเปิดบ้านแพ้พีวีไฮโอเฟนไปอย่างขาดลอย 1-4 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รายงานจากเดอะซันอ้างว่ามีการพูดคุยกันภายในกลุ่มผู้บริหารของลิเวอร์พูลแล้ว ซึ่งกำลังกังวลว่าสล็อตกำลังสูญเสียห้องแต่งตัว แม้ว่าช่วงซัมเมอร์เขาจะใช้เงินซื้อนักเตะไปมากถึง 450 ล้านปอนด์แต่กลับล้มเหลวในการค้นหาสูตรสำเร็จและทีมตัวจริงที่ลงตัว กุนซือชาวดัตช์ยอมรับว่าจากผลงานที่ปรากฏ ย่อมมีการพูดถึงอนาคตของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เขายังคงมั่นใจว่าผู้บริหารระดับสูงเชื่อมั่นในตัวของเขาว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ อนาคตของเขาอาจขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันใน 3 เกมถัดไป ที่จะพบกับเวสต์แฮม ซันเดอร์แลนด์ และลีดยูไนเต็ด มันคงจะดีถ้าเราพลิกสถานการณ์กลับมาและคว้าชัยชนะได้ ถ้าหากคุณทำงานเป็นโค้ชและทำผลงานได้ไม่ดี มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีคำถามเกิดขึ้น เมื่อคุณแพ้หลายครั้ง ผู้คนก็เริ่มจะพูดถึงเรื่องนั้น ผมได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากเบื้องบน ผมรู้สึกโอเคกับสถานะของตัวเอง พวกเขาไม่ได้โทรมาทุกนาที เพื่อบอกว่าเชื่อมั่นในตัวผม แต่จากการพูดคุยกันตามปกติ ผมก็รู้สึกได้ถึงความไว้วางใจนั้น สล็อตกล่าว สรุปประเด็นสำคัญนะครับเป้าหมายหลักระยะยาวก็คือหลุยส์เอนริเก้ตอนนี้เป็นผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับตอนนี้ขึ้นเป็นตัวเต็งอันดับที่1นะครับส่วนแผนสำรองก็คืออาจจะดึงตัวเจอเก้นคล็อปนะครับคุมทีมจนจบฤดูกาลนี้หากปลดอาร์เนอร์สล็อตก่อนที่เอนริเก้จะเข้ามาแทนที่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยปัญหาภายในทีมนะครับมีความกังวลว่าสล็อตกำลังสูญเสียห้องแต่งตัวไปแล้วแม้จะทุ่มเงินซื้อนักเตะไปกว่า450ล้านปอนด์นะครับ อ่ะ ตรงนี้ต้องจับตาเลยนะฮะก็ มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเป็นหลุยส์เอนริเก้เนี่ยแฟนๆคิดเห็นกันยังไงชอบหรือไม่ผมชอบนะสไตล์เอนริเก้นะครับเป็นสไตล์คล้ายๆเจอร์เก้นคล็อปเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นบอลเกมบุกนะครับดูแล้วมันสนุกนะครับโอ้ก็อยากได้เลยนะครับโปรไฟล์ดีนะครับไม่แน่นะเอนริเก้เนี่ยอาจจะอยากหาความท้าทายใหม่ๆนะครับหลังจากคว้าแชมป์กับบาร์เซโลนาแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ อยากจะมาลีกอังกฤษลิเวอร์พูลสโมสรของเราก็พร้อมที่จะให้ความท้าทายนั้นนะครับต้องติดตามนะฮะแฟนๆชอบหรือไม่หลุยส์เอนริเก้ก็พิมพ์มาบอกกันได้เลยนะจ๊ะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ก็เป็นทางสื่อของทางด้านแอนฟิลด์อินเด็กซ์นะครับเป็นตำนานของสโมสรนะฮะ วิกฤตศรัทธาห้องแต่งตัวหงแดงปะทุเมื่อโมบี้แฉแคมป์หงแดงลิเวอร์พูลบรรยากาศอึมครึมหนักกว่าฟอร์มเน่าในสนามนะครับโอ้โห ยานโมบี้นะครับตำนานลิเวอร์พูลได้เขย่าวงการลูกหนังด้วยการเปิดเผยข้อมูลสุดช็อกนะฮะผ่านรายการ Moby on the Spot ว่าบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวของทีมลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นวิกฤตเต็มไปด้วยความไม่พอใจและผิดหวังซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายที่เลวร้ายยิ่งกว่าปัญหาฟอร์มการเล่นในสนามที่กำลังย่ำแย่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต สองเสาหลักระเบิดอารมณ์โกเมสร็อบโบจุดไฟแห่งความไม่พอใจ โมบี้ได้พุ่งเป้าไปที่ความตึงเครียดที่กำลังปะทุขึ้นจากผู้เล่นที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน2รายนั่นคือโจโกเมสและแอนดรูโรเบอร์สัน 1. โจโกเมสความไม่พอใจจากกลุ่มผู้เล่นที่อยู่กับทีมมานานเป็นความไม่พอใจที่เลวร้ายที่สุดที่คุณจะเผชิญได้ โมบี้เตือนว่าการที่นักเตะเป็นเหมือนรากฐานทางวัฒนธรรมของสโมสรเริ่มไม่มีความสุขนั่นเป็นตัวบ่งชี้ถึงปัญหาที่ฝังรากลึกและร้ายแรงที่การจัดการกับผู้เล่นใหม่ไม่สามารถเทียบได้ 2. แอนดรูโรเบอร์สันทำไมผมถึงไม่ได้ลงช่วยทีม อีกหนึ่งจุดที่น่ากังวลคือแอนดรูโรเบอร์สันโมบี้เชื่อว่าแม้สตาฟโค้ชอาจมองว่าการพักโรโบเป็นการบริหารจัดการภาระงานแต่แบ็กซ้ายสกอตแลนด์ไม่ได้คิดเช่นนั้นเขาคิดว่าสโมสรของผมกำลังมีปัญหาทำไมผมถึงไม่ได้ลงเล่น โมบี้ตอกย้ำว่าผู้เล่นเหล่านี้คือกลุ่มคนสุดท้ายที่คุณอยากให้ไม่แฮปปี้เพราะพวกเขาคือผู้นำและผู้ที่เข้าใจรสชาติของความสำเร็จเป็นอย่างดี สัญญาณเตือนภัยขั้นสูงสุดทีมแตกแยกขาดความสามัคคีโบวี่ย้ำชัดว่าความไม่พอใจได้แพร่กระจายไปทั่วห้องแต่งตัวไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นปัญหาในสนามที่ลิเวอร์พูลกลายเป็นกลุ่มบุคคลที่ขาดความเชื่อมโยงกันอย่างมากสะท้อนเห็นสภาพแวดล้อมที่แตกแยกอย่างชัดเจน ขณะความคิดเห็นของเคอร์ติส โจนที่ออกมาร้องขอให้เพื่อนร่วมทีมเล่นเหมือนสุนัขที่พุ่งเข้าชนเพื่อแย่งบอล ก็เป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่านักเตะเองก็ยอมรับว่าทีมกำลังล้มเหลวในมาตรฐานพื้นฐานของการแข่งขัน บทสรุปผู้นำแบกรับน้ำหนักที่หนักอึ้งการทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วของฟอร์มการเล่นและความรู้สึกไม่สบายใจของบรรดาผู้เล่นอาวุโสทำให้ห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนโมบี้กล่าวทิ้งท้าย ในแง่ของฟอร์มการเล่นมันทำให้ทุกอย่างน่ากลัวไปหมดเส้นทางการฟื้นฟูทีมในตอนนี้จำเป็นต้องอาศัยมากกว่าแค่การปรับแท็กติกแต่ต้องเป็นการกู้คืนความสามัคคีและศรัทธาจากกลุ่มผู้นำของทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ก็ เป็นบทวิเคราะห์ของ ตำนานสโมสรนะครับแยนโมบี้นะครับที่เขาได้ วิเคราะห์ไว้ในรายการของเขานะครับ Moby on the Sport นะครับ ก็มี เหตุผลที่เชื่อขึ้นน่าฟังเลยฮะสำหรับแอดมินนะฮะน่าเชื่อเลยนะครับเพราะดูตอนนี้สเปะสปะกันไปหมดเลยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับก็เป็น หนังสือจาก Liverpool Echo นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของ ดิดี้ดิดมาฮามันนะครับไปฟังกันหน่อย หงส์แดงระส่ำดิดมาฮามันชี้ฟอเรนเวียตอาจโดนปล่อยยืมตัวในเดือนมกราคมหลังฟอร์มไม่เข้าตา อดีตมิดฟิลด์แชมป์ยุโรปของลิเวอร์พูลอย่าง ดิดี้ดิมาฮามันนะครับก็ได้ออกมาแสดงทัศนะอย่างน่าตกใจโดยกล่าวว่าสถานการณ์ของฟอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ค่าตัวแพงอาจต้องถูกส่งตัวออกแบบไปเล่นยืมตัวในช่วงปีใหม่ หากไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ก่อนคริสต์มาสนี้ เวียตกองกลางทีมชาติเยอรมนีในวัย 23 ปีย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงโดยค่าตัวสูงถึง 116 ล้านปอนด์จากเบอร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่กลับทำผลงานได้น่าผิดหวังเจ้าตัวลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 11 นัดทว่ายังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมได้เลยแม้แต่นัดเดียว ปัจจุบันนะครับเวียตเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อและมีลุ้นกลับมามีชื่อในทีมชุดทำศึกกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ ฮามันตั้งคำถามนะฮะเขามีความเชื่อมั่นอยู่หรือไม่ ดิมาฮามันครับอดีตผู้เล่นที่เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูลนะครับและอดีตนักเตะทีมชาติเยอรมนีชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2002 ได้เปิดเผยถึงข้อสงสัยว่าเวียตจะอยู่กับทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลหรือไม่ฟลอเรนเวียตอาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแบบยืมตัวในเดือนมกราคม ได้หรือไม่ใช่เลยฮามันกล่าวกับ clopoker.com แน่นอนว่าสโมสรและผู้จัดการทีมพยายามให้ความช่วยเหลือและปกป้องเขาเต็มที่แต่เมื่อคุณทุ่มเงินมหาศาลขนาดนั้นเพื่อดึงใครสักคนเข้ามา แม้เขาจะยังอายุน้อยคุณย่อมคาดหวังให้เขาสามารถพลิกสถานการณ์ได้ ผมไม่คิดว่าฟอร์มการเล่นของเขาในตอนนี้จะทำให้เขาสามารถทำเช่นนั้นได้สำเร็จ ฮามันยังแสดงความกังวลว่าสภาพจิตใจของฟลอเรียน เวียร์ตกำลังมีปัญหาและอาจจะกำลังประสบกับความยากลำบากในการปรับตัวเข้ากับความรวดเร็วและสภาพร่างกายที่หนักหน่วงของพรีเมียร์ลีก บางครั้งผมดูเขาเล่นผมคิดว่าเขาเสียความมั่นใจไปหมดแล้วหรือเปล่าเพราะมันคือพรีเมียร์ลีกเวลาที่เขาเสียการครอบครองบอลผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะจังหวะมันเร็วกว่าและปะทะหนักกว่ามากราวกับว่าเขาอยากจะบอกว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับผม เวียร์ตมีเวลาถึงคริสต์มาส อดีตมิดฟิลด์รายนี้ยังชี้เห็นนะครับว่าสไตล์การเล่นที่เคยเป็นธรรมชาติของเวียร์ตสมัยอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นได้หายไปเขาดูไม่มีความสุขเลยในตอนนี้เขาเป็นนักเตะที่เรียนรู้ฟุตบอลข้างถนนและนั่นคือวิธีที่เขาเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นซึ่งทำให้เขาเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติและมักจะตัดสินใจถูกต้องอยู่เสมอแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเขาคิดมากเกินไป แม้จะชื่นชมความพยายามในการช่วยเกมรับแต่ฮามันย้ำว่าความคาดหวังที่มีต่อเวียร์ตคือการสร้างความแตกต่างในเกมรุก เขาถูกดึงมาเพื่อสร้างผลกระทบในฝั่งตรงข้ามฝั่งคู่แข่งและเขายังทำไม่ได้เลยจนถึงตอนนี้แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังทำผลงานได้น่าผิดหวังมากบทสรุปที่ชัดเจนจากฮามันคือการกำหนดเส้นตายให้เพลย์เมเกอร์ค่าตัวแพงรายนี้ผมคิดว่าตอนนี้เขามีเวลาจนถึงคริสต์มาสที่จะต้องแสดงคุณค่าของตัวเองออกมาซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนักเพราะอย่างที่ผมบอกทีมก็ไม่ได้ทำผลงานได้ดีในขณะนี้ ผมค่อนข้างแน่ใจว่าหากเขาทำไม่ได้จากตอนนี้จนถึงคริสต์มาสสโมสรจะมีการพูดคุยกับเขาเพื่อดูทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายคืออะไรนะฮะ หนักเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทีมมันยังแบบระส่ำอยู่เลยนะเวียดมันก็ต้องโดนหนักนะครับเพราะว่าซื้อมาแพงนะครับ ยังเล่นสเปซสปะอยู่เลยนะฮะเอาเป็นว่า อย่าเพิ่งเพ่งเล็งไปที่คนคนเดียวนะครับผมว่ามันอยู่ที่แผนการเล่นของสล็อตนี่นะฮะแท็กติกของเขานะครับเวียดก็เลยยังไม่เฉิดฉายนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะเป็นทางสื่อของทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวไม่ดีสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะฮะไปฟังกันหน่อย ด่วนราชันชุดขาวเทกลางอากาศโกนาเต้ลิเวอร์พูลลั่นพร้อมสู้กลับสยบเสียงวิจารณ์ วิกฤตหงแดงเขย่าบัลลังก์นะครับประกันหลังฝรั่งเศสโดนหางเลขหนัก อิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังตัวเก่งของทีมชาติฝรั่งเศสและลิเวอร์พูลต้องตกอยู่ภายใต้พายุวิจารณ์อย่างหนักนะครับหลังฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวและทีมหงแดง ดิ่งลงเหวอย่างน่าใจหายแพ้ไปถึง9เกมจาก12เกมหลังสุดในทุกรายการ กองหลังในวัย 26 ปีรายนี้กลายเป็นแพะรับบาปที่ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ต้นครึ่งหลังถึง 2 เกมติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังความพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 และการพ่ายแพ้ต่อพีวีไฮโอเฟนเลเทน 1-4 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ช็อกเรอัลมาดริดถอนตัว ปิดดีลฟรีเอเย่นต์ซัมเมอร์หน้า และที่ถือเป็นประเด็นสั่นสะเทือนนะครับ คือรายงานจากสื่อสเปนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ที่ระบุตรงกันว่าเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งแดนกระทิงดุจับตาดูสถานการณ์ของโกนาเต้มาอย่างยาวนาน และมีสิทธิ์เปิดฉากเจรจาได้ล่วงหน้าในวันที่ 1 มกราคมนี้ ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่าจะไม่เดินหน้าคว้าตัวโกนาเต้ไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือการเทกลางอากาศที่ตอกย้ำวิกฤตศรัทธาในฟอร์มการเล่นของโกนาเต้อย่างแท้จริงนะฮะ เอ้าเขาสิบ่เอาแล้วฟอร์มบ่ดีพี่น้องเอ่ย ล่าสุดนะครับโกนาเต้ส่งสารสู้ตายถึงนะครับ เราจะสู้กลับทุกครั้ง ท่ามกลางสถานการณ์ที่ร้อนระอุทั้งในและนอกสนามนะครับโกนาเต้ได้ใช้โซเชียลมีเดียส่งข้อความสุดเดือดถึงเหล่านะครับ ก่อนเกมสำคัญที่จะบุกไปเยือนเวสต์แฮมในวันอาทิตย์นี้ เขาประกาศอย่างหนักแน่นนะครับว่าเราต้องรับช่วงเวลานี้ไว้บนบ่าของเราคำวิจารณ์เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล และเราจะสู้กลับในทุกครั้งที่ผ่านพ้นพายุลูกนี้ไปให้ได้ พร้อมทั้งเน้นย้ำถึงพลังของแฟนบอล แฟนบอลคือสิ่งสำคัญที่สุด แฟนบอลที่ยังคงร้องเพลงเชียร์เรา แม้ในช่วงเวลาที่ยังลำบาก เราจะสู้ต่อไปเพื่อคุณเสมอ โกนาเต้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายเพื่อพิสูจน์ตัวเองในสนาม ก็ต้องบอกว่า ข่าวนี้นะฮะ เรอัลมาดริดนะครับเทโกนาเต้แล้วเพราะว่าฟอร์มไม่ดีนะฮะไม่อยากจะได้นะครับขนาดอยาก เป็นแบบได้ฟรีนะฮะ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยกเลิกแผนการคว้าตัวโกนาเต้แบบฟรีเอเย่นต์ซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอนแล้วนะครับเป็นสื่อจากสเปนนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะจริงหรือไม่นะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหโกนาเต้ก็ฟอร์มแย่จริงๆนะครับส่วนมาร์คเกฮีนะฮะเราก็มาลุ้นกันเพราะทางฝั่งของ เรอัลมาดริดเลิกสนใจโกนาเต้มันอาจจะไป มองหามาร์คเกฮีแล้วไปติดต่อซื้อเกฮีก็ได้นะครับเพราะเกฮีก็ฟรีเอเย่นเหมือนกันนะครับโอ้กูละเมื่อยน้ำเดียวนี่เด้พี่น้องเอ้ย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับช่วงนี้อากาศหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะครับแฟนๆแล้วก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับชาวหาดใหญ่นะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตนะครับขอให้ พระคุ้มครองนะครับพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัยนะครับและให้กลับมาเหมือนเดิมโดยเร็วที่สุดชอบกันไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ